สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ วันนี้สายก็มาทักทายในช่วงบ่ายนะคะ เสียงวันนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นงาน 5 ดาวนะคะ งาน 5 ดาวนั้นก็เป็นงานที่มีความงดงามพิเศษกว่างานทั่วไปนะคะ งาน 5 ดาวเป็นงานที่ได้มาตรฐานไม่ว่าเรื่องเส้นไหมหรือว่าลาย จะมีความแตกต่างจากงานทั่วไปนะคะ ราคาแต่ก่อนก็ 4,500 บาท วันนี้เรายังคงลดราคาพิเศษ 3,950 บาทนะคะ งานสวยมากๆ ให้สังเกตดูจะไม่เหมือนงานทั่วไป งาน 5 ดาวเป็นงานที่คัดพิเศษ ทุกเส้นไหมสวยงามมากๆ นิ่มพริ้วเงาสวยนะคะ และวันนี้ราคาพิเศษสุดๆ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ลองไปเช็คดูได้เลยนะคะ งาน 5 ดาวจะไม่มีต่ำกว่านี้แน่นอนนะคะ วันนี้ทรายก็เอาใจพิเศษพยายามหางานที่แตกต่างจากงานอื่นๆ มาให้ FC นั้นได้ชม ทุกชิ้นงานนั้นเป็นงานที่ได้มาตรฐานนะคะ1คูณ2เมตร ไม่มีหน้านาง เป็นงานที่ทอแบบพิเศษ ใครซื้อไปย่อมรู้นะคะว่ามีความแตกต่างมาก เนื้องานนิ่มพริ้วและเป็นงานที่พิเศษจริงๆ ปราณีตทุกเส้นไหมเลยนะคะ ลายก็มีความงดงามคมชัดมากๆ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ สวยพิเศษสวยแบบไม่เหมือนใคร ไม่รู้จะบอกยังไงดีนะคะ เป็นงานที่สวยจริงๆนะคะ ราคาไม่แพงด้วย อยากให้ FC ทุกท่านได้งานที่ดี และก็เป็นงานที่มีคุณภาพ งานสวยระดับ 5 ดาวนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงบอกได้เลยนะคะว่าคุ้มค่ามากๆราคาขนาดนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ